สวัสดีครับ เช้านี้พาทุกท่านมาสำรวจแปลงนานะครับ หลังจากที่เรา ทำเปียกแสงแกล้งข้าวนะครับ ตอนนี้ข้าวอายุได้สามสิบห้าวันนะครับ เราปล่อยน้ำเข้าแปลงนาช่วงประมาณวันที่สามสิบสังเกตจากอาการใบข้าวเริ่มเหี่ยวนะครับ ตอนนี้ก็จะมีลูกหญ้านะครับ ที่เกิดขึ้นมา แต่ลูกหญ้าพวกนี้ต้องมาแย่งแสงกับต้นข้าวจริงนะครับ สังเกตนะผอมเพรียวครับ อ่า นี่นะครับ ถอนขึ้นมานะครับ แล้วก็อันนี้พวกลูกหญ้านะครับ พวกนี้ก็เก่งนะฮะ อันตราย อันนี้เป็นพวกมายาราบยักษ์นะครับ ดูระบบรากนะครับ เนี่ยรากมันยาวมาก ตอนนี้เราต้องสูบน้ำท่วมขังยอดมานะครับ เพื่อที่จะคุมให้อยู่ทั้งแปลงนะครับ พื้นเดินทำงานง่ายนะครับ เดินตรวจตาแปลงนาแล้วก็เก็บหญ้านะครับ ไม่ถอนหล่มไม่จมโคลนนะครับ นี่ครับพวกลูกหญ้าครับ ดูต้นนี้ฮะ ไอ้ต้นนี้ตัวแสบฮะ ดูระบบรากมันยาวมากครับ